อ้าวเฮ้ย ไอ้ดีโดนแบน1วันตัวทำอะไรผิดวะเนี่ย <laughs> แล้วผมก็พลาดช่วงเวลาการเก็บผักไป1วันครับ และสิ่งปลูกสร้างที่มันรี cooldown เสร็จประมาณ2รอบ <gasps> Oh my god ก็นั่นแหละครับ ก็เริ่มใหม่ไปเลยสิครับผม และนี่คือรายการเริ่มใหม่จากศูนย์ นะครับผม แต่ผมไม่ได้เริ่มใหม่จากศูนย์แบบธรรมดา แต่ผมนั้น มีแมงปอแมงพอทอง มีเงินมีทองตลอดปี <laughs> ไม่ใช่ ใช่แล้วครับ ผมจะเล่นแบบว่า ผมจะซื้อแต่ต้นอีเวนต์เท่านั้น ผมจะปลูกแต่ต้นอีเวนต์ ผมจะไม่ยุ่งกับลุงเหมือนเดิม อะไรนะลุงอีกแล้ว ใช่เลยครับ และนี่คือการเริ่มต้นใหม่จากแมงปอถึง3ตัวกันเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าเราจะรวยไวรวยเร็วขนาดไหน แต่เงื่อนไขก็คือปลูกได้แต่ต้นอีเวนต์เท่านั้น ว้าว very good เลย แล้วอย่างนี้จะเริ่มยังไง อ้าวลุงมองหน้าเก๋าเหรอ <laughs> เก๋าตุนใช่ไหมเก๋าตุน เฮ้ยลุงแกบอกว่าอะไรก็ลุงอีกแล้ว ใช่แล้วครับ รอบนี้ผมก็ไม่ซื้อกับลุงเหมือนเดิม แต่ผมจะเริ่มต้นจากการที่จะใช้ผลอีเวนต์เท่านั้นเลยนะครับ กับแมงปอแมงปอทอง มีเงินมีทองตลอดปี <laughs> แมงปอแมงปอทองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม และนี่คือรายการเริ่มใหม่จากศูนย์ด้วยแมงปอทอง3ตัว เราจะจบอีเวนต์นี้ได้ไวขนาดไหน ไปดู แต่ตอนนี้เราต้องเริ่มต้นใหม่จาก ต้นไม้อีเวนต์ใช่แล้วครับ เราจะเริ่มต้นยังไงนะเหรอ เราจะเริ่มต้นโดยการกด 199 Robux ครับผม <laughs> ใช่แล้วครับ เราจะปลูกแค่ต้นอีเวนต์เท่านั้น เราจะไม่ปลูกต้นธรรมดา แม้แต่ต้นเดียว ซื้อไปเลยแล้วกัน เรียบร้อย เราจะเริ่มต้นจากอีเวนต์เพียงแค่1ต้นเท่านั้นครับทุกคน วัดดวงจ๋าๆเลย เรามาดูกันว่า ต้นแรกเราจะได้อะไรครับทุกคน ไอ้โกไอ้ แม่เบย เข้าทำไมเนี่ย เฮ้ย legendary oh my god แค่เห็นระดับช่วงต้นแล้ว ก็หวานเจี๊ยบแล้วนะครับน้องๆ อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ เฮ้ย รู้ว่าเรามีแมงปอแมงปอทอง มีดวงมีดีกันตลอดปี นี่อะไรมาเกี่ยวไปเนี่ย <laughs> ผลไม้อีเวนต์ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนั้นล่ะ เริ่มไปเลย1ต้นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็รับไม่ใช่ <laughs> ตัวนึกว่าที่รดน้ำฟรีปะโถไม่มีอะไรฟรีแล้วโอเคนะครับ หลังจากนั้น เราก็ยืนรอจนกว่าต้นนี้จะยาวใหญ่เป็นประกายในอีก20 ปีข้างหน้า ว้าว ยังไม่ขึ้นแม้แต่รากเลยตอนเนี้ยเขาตั้ง auto click ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไอ้ ต้องคุยอีกแล้ว <laughs> มันก็โดนแบนอีก <laughs> ผมว่ามันโดนแบนเพราะอะไรวะ มันน่าจะเกี่ยวกับการเข้าเซิร์ฟรวมและเซิร์ฟนั้นมีโปรพอดีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ยืนดู ต้นไม้ต้นนี้มันเติบโตกันแหละครับผม very good บิวปกรณ์ช็อปกับบริการปล่อยสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก มีบริการอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น สัตว์ rare สัตว์หายาก ผลไม้แลกเงินในเกมราคาโคตรเบิ่ม ได้แล้ววันนี้แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ และนี่คือการสิ่งที่เราจะไปต่อได้นะครับ เราต้องรอให้ทั้งต้นของเรานั้นติดโมเลทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เอาไปขายนะครับ แต่เราจะเอาไปส่งอีเวนต์แทนนะครับ ใช่แล้วฮะ และหลังจากนั้นเราก็จะได้ไปต่อแบบยาวๆนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ ขอ ส่งให้กับนกฮูกนี้ก่อนแล้วกัน ขอสักซองมาใหม่ได้ไหมโอ้โห ได้มาหนึ่งซองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า ในนี้จะได้อะไร Mythic เย็ดเค บอกคำนี้นะครับว่าเราจะรวยเละภายในพริบตากันเลยทีเดียว เอาเรื่อง mythic ว่ะทุกคน และที่สำคัญนะครับ เรามีแมงปอทอง มีเงินมีทองตลอดปี มันก็จะทำให้ผลของเรานั้นเป็นสีทองตลอด ถึงว่าเราจะเป็น มีต้นเดียวก็ตามในตอนนี้ เรามีมะเฟืองต้นเดียว <laughs> <laughs> เฮ้ย และได้เจ้าเม่นมาอีกตัวหนึ่ง ทำยังไงดีครับทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เราก็รอเวลาที่ต้นนี้จะเติบโต และ ก็ไปส่ง quest เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะลองขายเหมือนกันนะเผื่อเราจะรวยภายในชั่วพริบตาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะลุ่งไว้เฮ้ย และหลังจากนั้นผลไม้มันก็ยาวใหญ่ขึ้น และก็ติดสีทองอย่างแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีแต่แมงปอทอง เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาผลจิ๋วๆนี่ไปขายกัน ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ ไปดู แต่ก่อนอื่นขอ เช็คราคาก่อน เฮ้ย เป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
โอ้โห ของจริงจัด แป๊บเดียวก็ได้มา1.2 ล้านแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา1.2 ล้านนี้ไปต่อยอด เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าฝั่งนู้นกันนะครับ ว่าจะมีสปริงเกอร์อะไรโดนใจหรือเปล่า ที่จะทำให้เรานั้น รวยนะฮะ เช่น Advanced Sprinkler หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ตังเราคงไม่พอที่จะซื้อแบบ <laughs> Master อะไรอย่างเงี้ยหรอกนะ เดี๋ยวดูสิ นี่ไง โอ้โห มาพอดี ระดับ Legendary ครับทุกคน ซื้อไปเลยแล้วกันฮะ ส่วนอันอื่นนั้นก็ยังไม่ซื้อนะฮะ โอ้ย พระเจ้า 30 ล้านโคตรพระ ไม่มีตังค์ครับน้อง และตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามา โอ้โห สิ่งปลูกสร้าง เชี่ย ราคาสร้างบ้านจะจัดเป็นล้าน โอ้โห รถไถ556 ล้านพระเจ้า ตอนนี้ตังเรายังไม่มี <laughs> ขำแห้งเลยดิ โอ้ย แต่ตอนนี้เราควรที่จะซื้อของที่จำเป็นไปแบบจัดๆ นั่นก็คือ ไอ้รถไถสถิตไหนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของที่จำเป็นต่อเราในตอนนี้เนี่ย มันน่าจะมีอยู่เพียงแค่สิ่งเดียวครับ ร่ม นะฮะ ไม่งั้นเนี่ย การทำฟาร์มของเรานั้น จะได้ตากแดดจนหน้าดำแน่ๆ เก็บไปก่อน เดี๋ยวบูตตังแป๊บ <laughs> อีเวนต์ค่อยว่ากันนะ อีเวนต์เราจะเข้าร่วมอีเวนต์พระจันทร์สีเลือดแล้วกันนะครับ เพราะว่าในนั้นก็จะเป็นอีเวนต์เหมือนกัน เย้ เราจะไม่ต้องตากแดดตากลมอีกต่อไป เออไม่ใช่ ตากฝนอีกต่อไปครับ เพราะเรามีร่มแล้วนะฮะทุกคน เชี่ยร่มราคาเป็นล้านนะครับน้องๆเริ่มทองอีกแล้วครับทุกคน และจังหวะนี้แหละ เราก็จะโกยไปขายกันนะฮะ ดูดิ มีแต่ผลทองทองนะฮะ แล้วก็ปักสปริงเกอร์ไปเลยนะครับผม เผื่อมันจะกลายพันธุ์ที่สุดติ่งกว่านี้ แต่จริงๆแล้วทองก็สุดติ่งแล้วแหละ เพราะว่าทองแม่งย่างแพงนะครับท่านผู้ชมครับ และหลังจากนั้นเราก็เอามาขายครับทุกคน เป็นไง โคตรจ้าบ ปึ๊บ โอ้โห อูฟูมากๆ แต่ว่านะฮะในการอูฟูนี้ <laughs> เชียร์ซื้อของแต่งบ้านก็หมดแล้ว ยังโคตรแพงแต่เราจะไม่ได้ซื้อของแต่งบ้านนะครับเราจะซื้อสปริงเกอร์ และก็รอ ไฟ ไว้สำเร็จเอ้ยไม่ใช่กลางคืนสีเลือดต่อไปนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะซื้อ ต้นไม้อีเวนต์ได้อย่างแน่นอนนะครับทุกคน เพราะเราเล่นแต่ต้นอีเวนต์ไงเราจะรวยโคตร เฮ้ยพระจันทร์สีเลือดมาแล้วผลไม้รากไม้เกี่ยวให้หมดเลยเพราะเรามีอยู่2ต้นและเราก็ไปขายแบบรวดเร็ว ตูมเข้าให้ เราเด้งมาถึง 4,782,606 บาทเดี๋ยวไปดูกันว่า ในอีเวนต์ตรงนั้นเราจะซื้ออะไรได้บ้างไปดู ลุ้นเลยเลี้ยวเหนียวกันเลยทีเดียวโอ้โหไข่โคตรแพงเฮ้ย200,000 3ต้นว่ะกับ500,000 4ต้น <laughs> คนมันรวยก็เงี้ย นี่เหลือ2 ล้าน โอ้โหแป๊บเดียวนะครับเงินแทบจะหมดกันเลยทีเดียวใช้อย่างเปลืองนะฮะถ้าเราไม่มีแมงปอแมงพอทองเนี่ยเราจะไม่มีเงินมีทองตลอดปีแน่ๆเลยนะครับผมมันแพงมากๆข้าวของในปีนี้มันแพงเหลือเกิน <laughs> ขอเอาไปปักไว้ด้านหลังนี่ก่อนแล้วกันเรียงไว้เลยนะฮะ ปั๊บ ปั๊บนี่เป็นไงแล้วก็ตรงนี้ก็ ไม่เอามาติดกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อย very good เลยและหลังจากนั้นเราก็ปักสปริงเกอร์ไปด้วยนะครับ อย่างนี้ และก็รอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเราไม่ต้องรอก็ได้นี่หว่า เราก็ไปซื้อบัวรดน้ำมาเยี่ยวใส่ก็จบเรื่องแล้ว <laughs> หลังจากที่เราคิดได้เราก็วิ่งดิ่งมาที่ร้านค้าแบบรวดเร็วและก็ทำการซื้อ บัวรดน้ำในทันทีนี่มี2ใช่ไหมจัดไปเลยแล้วกันและก็มาเยี่ยวรถแบบต่อเนื่องไม่งั้นสปริงเกอร์เราเปิดฟรีแน่ๆ ปิ้ว ปิ้ว ว้าวตัวไวมากปิ้วเรียบร้อยฝั่งนี้ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วหมดครับท่านผู้ชมโอ้โห ว้าวหลังจากนี้เนี่ยเราคงรวยเละอย่างแน่นอนนะครับเพียงแค่เยี่ยวรถอย่างรวดเร็วต้นไม้ก็เจริญเติบโต แบบรวดเร็วมากๆเอ้ยอาชีพเม็ดอะไรปวดวะนะมองไม่เห็นเนี่ยตัวเล็กเกิน <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน เวลี่กูดเลยและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่รอนะครับ รอเวลา ที่ต้นไม้ระหมากรากไม้พวกนี้จะออกผลผลิตให้กับเรา เราอยากได้มูลมากๆแต่ช่างมันเตอะนะฮะเราไม่มูลก็ได้เอาจริงแต่ตอนนี้เราขอตังก่อน <laughs> เพราะของแต่งบ้านมันแพงๆมาว่ะทองทั้งสวนครับทุกคน ผมจะพูดว่าของแต่งบ้านมันแพงๆมันก็ไม่ใช่มันคือของแต่งสวนและเรามาแต่งบ้านได้ยังไง แต่ตอนนี้สวนก็คือบ้านนะครับทุกคนเพียงแค่คุณมีร่มเพียงแค่อันเดียวคุณก็อยู่ได้แล้ว ใช่มันก็จะบังแดดบังฝนให้กับเราแล้วเราก็จะอยู่ในนั้นจนตัวเราไม่ดำเป็นถ่านนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องปักกระเป๋าวะ เดี๋ยวนี้เก็บไปได้นะดิ อ๋อลูกมันเล็กอยู่ใช่ไหม โอ้ยอันนี้แปลว่าโตช้ามากนะครับ โตช้าจริงแต่ว่าก็ทองกันหมดแล้วนะครับในตอนนี้ ทองกันระยิบระยับเป็นประกายมากไม่เป็นไรครับเราก็ขายแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน เรามาดูกันว่า มันจะรวยเละขนาดไหนกันเชียวลุงขอราคาเบิ่มเบิ่ม เบิ่มอ้าว GP เดียวนะฮะ จะล่อไป10 ล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ my god ใครที่สนใจนะครับแมงปอทองมีเงินมีทองตลอดปี ก็กระซิบกันมาได้นะครับมีจำนวนจำกัด เพราะเราฟักสดๆนะฮะ จากไข่ของเรา ใช่ไข่ ไข่เราอะไร <laughs> ฮ่า very good ตัวละ350 บาทจำนวนจำกัดเพราะว่ามันมีน้อยมากๆนะครับนอกนั้นก็บิวปกรณ์ช็อปเหมือนเดิมใครที่ไม่อยากตอกสดก็สายลุ้นดวงมีเหมือนกันนะจ๊ะ